ดีด้วยนะคะ คนที่เปิดมาเจอคลิปนี้วันที่8เดือน8ต้องบอกเลยว่าคุณมีดวงมหาโชคก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมทาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้วันที่8เดือน8ต้องบอกเลยว่าชีวิตจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเป็นคนที่มีดวงมหาโชค ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยชีวิตจะเริ่มต้นอะไรก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดีนะชีวิตมีโชคดีมีดวงดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะเทพยดาเทวดานะก็มาอารักขาแล้วก็มาดูแลปกปักรักษาคุ้มครองดูแลมาโปรยกลีบกุหลาบให้คุณได้เดินมีโอกาสว่าจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตมีโอกาสได้แจ็คพอต มีโอกาสมีโชคมีลาภเข้ามาในชีวิตนะชีวิตจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามามีเรื่องเซอร์ไพรส์มีข่าวดีมีโอกาสดีๆนะได้โชคได้ลาภแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันมีโอกาสที่จะได้สิ่งสรรที่คุณปรารถนา ดูจากพลังงานตรงนี้ชีวิตจะได้เฉิดฉาย8เดือน8เป็นต้นไปต้องบอกเลยชีวิตได้เฉิดฉายแน่นอนนะจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็ดูจะโดดเด่นนะเป็นที่ต้องตาต้องใจของใครหลายๆคนมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีชื่อเสียง ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความสุขอยู่กับคุณอย่างแน่นอน8เดือน8เป็นต้นไปต้องบอกเลยใครเจอคลิปนี้นะวันที่8เดือน8ชีวิตจะพลิกแพลงพลิกผันไปสู่จุดที่ดีขึ้น มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีแต่ความสุขมีแต่ความสมหวังมีแต่เรื่องที่ได้เจอแจ็คพอตที่เป็นแจ็คพอตดีๆชีวิตหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีจุดที่ปังแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆมีแต่ความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานที่อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเฉิดฉายอาจจะได้งานดีๆใครที่หวังในเรื่องของงานบันเทิงงานวงการบันเทิงงานที่จะได้ออกหน้าออกตานะมีโอกาสมีชื่อเสียงมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือใครนะที่อยากจะทำงานทางออนไลน์ก็มีโอกาสว่าจะดังเปรี้ยงปร้างขึ้นมาเป็นไวรัลเป็นกระแส ส่วนใครที่ทำธุรกิจในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายเป็นไปได้ว่าธุรกิจของคุณอาจจะเป็นที่นิยมของใครหลายๆคนมีลูกค้าลูกหามาซื้อนะมาซื้อมาหามาอุดหนุนเต็มที่แล้วก็ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเงินทองไหลมาเทมา ส่วนในเรื่องของการเรียนก็ต้องบอกเลยมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงใครเรียนอยู่มีโอกาสสอบผ่านสอบได้สอบติดเรียนจบนะ ส่วนในเรื่องของความรักโดดเด่นขนาดนี้ต้องบอกเลยคนโสดมีโอกาสจะได้เจอคนถูกใจอยู่ที่ว่าคุณจะเอาเขาไหมแค่นั้นเอง ส่วนใครที่สถานะไม่ชัดเจนก็ต้องบอกเลยโอกาสชัดเจนมาแล้วจ้านะถึงเวลาของคุณถึงดวงของคุณถึงจังหวะของคุณแล้วชีวิตจะลงล็อกลงตัวนะอะไรที่เคยติดขัดอะไรที่ดูมัน ขุ่นมัวนะดูขมุกขมัวดูไม่ชัดเจนดูเหมือนว่าตั้งแต่8เดือน8เป็นต้นไปชีวิตเกิดใหม่เปิดฟ้าเปิดดวงเปิดทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้มีความรักที่เกิดสมฤดีนะแล้วก็เป็นไปตามที่คาดหวังนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วต้องบอกเลยความรักเบ่งบานมีโอกาสสร้างวิมานด้วยกันนะอาจจะได้แต่งงานนะหรือว่ามีโอกาสที่จะพูดคุยกันเรื่องนี้หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างยั่งยืนจนไปถึงขั้นแต่งงาน ใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์คำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานดีๆของคุณไปว่าคุณมีดวงมหาโชคยินดีด้วยนะ